ผมเป็นผู้ถือหุ้นในบริษัท A ที่เพื่อนชวนให้เข้าหุ้น สอง ล้านบาท จากยอดลงทุน สิบ ล้านบาท สัดส่วนที่ผมถือคือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของทุนจดทะเบียน ตอนต้นที่เพื่อนชั่วมาชวนผมเข้าลงทุน มันพูดจาดี เสนอแผนธุรกิจที่ทำให้ผมเชื่อว่า ลงทุนกับมันจะประสบความสำเร็จ ผมเองก็เคลิ้มเลยหลงเข้าไปลงทุน มาวันนี้ผ่านไปสามปี มันไม่เคยมาหาผม เพราะผมถามข้อมูลอะไร โดยเฉพาะขอดูเอกสารทางบัญชี มันก็บ่ายเบี่ยงว่าเป็นเรื่องของบริษัท ผู้ถือหุ้นไม่เกี่ยว ผู้ถือหุ้นจะดูได้ก็แต่งบการเงินที่ผ่านการสอบทานบัญชี จากผู้สอบบัญชีรับอนุญาตเท่านั้น ตลอด สาม ปีมา กิจการขาดทุนมาตลอด มันอ้างว่าเศรษฐกิจไม่ดี ตามต่อด้วยโควิด สิบเก้า ทำให้ยอดขายของบริษัทลดลง ในขณะที่ค่าใช้จ่ายลดลงได้น้อยกว่า ผมเองได้คุยกับมันในค่ำวันก่อน ขอเข้าไปดูเอกสารทางบัญชี สาเหตุเพราะผมเองจบบัญชีมา ถ้าได้ดูเอกสารผมจะรู้ได้เลยว่าระบบการจัดการทางบัญชีของบริษัท A นี้มันมั่วใช่หรือไม่ ค่ำนั้นผมยื่นคำขาดว่าถ้าไม่ให้ผมดูเอกสารทางบัญชี มันต้องซื้อหุ้นผมคืนไป ซึ่งมันก็บอกว่า ได้ แต่มันจะขอซื้อหนึ่งล้านบาท ผมจะขาดทุนหนึ่งล้านบาท มันเป็นเหตุการณ์ตามที่อาจารย์บอกมาตลอดเลย คนเราถ้ามีเรื่องของผลประโยชน์เป็นเงินเข้ามาเกี่ยวข้อง โอกาสที่จะทะเลาะกันมีสูง เพื่อนที่เคยว่าดีและรักกันมากที่สุด สุดท้ายมองหน้ากันไม่ได้ และอยากจะฆ่ามันอีกต่างหาก ผมจึงมาถามอาจารย์ว่า ผมจะขอดูเอกสารทางบัญชีของบริษัท A โดยใช้สิทธิของผู้ถือหุ้นได้หรือไม่ สิ้นคำถาม ผมตอบไปว่า มาตรา หนึ่งสองศูนย์หก และ หนึ่งสองศูนย์เจ็ด ในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ ว่าด้วยหุ้นส่วนบริษัท บอกเอาไว้ดังนี้ ถ้าคุณตั้งใจอ่านดูคำตอบจะอยู่ในนั้น มาตรา หนึ่งสองศูนย์หก กรรมการต้องจัดให้ถือบัญชีซึ่งกล่าวต่อไปนี้ ไว้ให้ถูกถ้วนจริงๆ คือ หนึ่ง จำนวนเงินที่บริษัทได้รับและได้จ่าย ทั้งรายการอันเป็นเหตุให้รับหรือจ่ายเงินทุกรายไป สอง ทรัพย์สินและหนี้สินของบริษัท มาตรา หนึ่งสองศูนย์เจ็ด กรรมการต้องจัดให้จดบันทึกรายงานประชุม และข้อมติทั้งหมดของที่ประชุมผู้ถือหุ้น และของที่ประชุมกรรมการ ลงไว้ในสมุดโดยถูกต้อง สมุดนี้ให้เก็บรักษาไว้ณสำนักงานที่ได้จดทะเบียนของบริษัท บันทึกเช่นนั้นอย่างหนึ่งอย่างใด เมื่อได้ลงลายมือชื่อของผู้เป็นประธานแห่งการประชุม ซึ่งได้ลงมติ หรือซึ่งได้ดำเนินงานประชุมก็ดี หรือได้ลงลายมือชื่อของผู้เป็นประธานแห่งการประชุมถัดจากครั้งนั้นมาก็ดี ท่านให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่า เป็นหลักฐานอันถูกต้องแห่งข้อความที่ได้จดบันทึกลงในสมุดนั้นๆ และให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่า การลงมติและการดำเนินของที่ประชุมอันได้จดบันทึกไว้นั้น ได้เป็นไปโดยชอบ ผู้ถือหุ้นคนใดจะขอตรวจเอกสารดังกล่าวมาข้างต้น ในเวลาใดเวลาหนึ่ง ระหว่างเวลาทำงานก็ได้ สรุปความว่า ผู้ถือหุ้นขอดูเอกสารตามที่พูดถึงในมาตรา หนึ่งสองศูนย์เจ็ด ได้ ซึ่งไม่ใช่เอกสารทางบัญชี แต่ก็ยังไม่สิ้นหวังซะทีเดียว พรบกำหนดความผิดเกี่ยวกับห้างหุ้นส่วนจดทะเบียน ห้างหุ้นส่วนจำกัด บริษัทจำกัด สมาคม และมูลนิธิ พศสองสี่เก้าเก้า มาตรา ยี่สิบแปด เขียนเอาไว้ดังนี้ มาตรา ยี่สิบแปด กรรมการใดของบริษัทจำกัด หนึ่ง ไม่ส่งสำเนางบดุลตามมาตรา หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า วรรคสองแห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ สอง ไม่จัดให้ถือบัญชีตามมาตรา หนึ่งสองศูนย์หก แห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ หรือ
สาม
ไม่จัดให้จดบันทึกหรือไม่เก็บรักษาสมุดตามมาตรา หนึ่งสองศูนย์เจ็ด แห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ ต้องระวางโทษปรับไม่เกิน ห้าหมื่น บาท มาตรา ยี่สิบแปด วงเล็บสอง พูดถึงการที่กรรมการบริษัทไม่จัดให้ถือบัญชี ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งสองศูนย์หก ต้องระวางโทษปรับไม่เกิน ห้าหมื่น บาท กรณีแบบนี้หากขอดูเอกสารทางบัญชีแล้ว กรรมการไม่ให้ดู แสดงว่าอาจไม่มีการจัดทำบัญชี น่าจะยื่นโนติสจากทนายเพื่อขอเข้าไปดูเอกสารทางบัญชี ภายใต้เวลาที่กำหนด หากพ้นกำหนดเวลา ถือว่ากรรมการบริษัทไม่ได้ปฏิบัติตามมาตรา หนึ่งสองศูนย์หก เราจะดำเนินคดีอาญากับกรรมการบริษัท ส่งโนติสเนื้อหาประมาณนี้ไปให้กรรมการบริษัท
น่าจะเป็นการกดดันกรรมการบริษัท A
ซึ่งเคยเป็นเพื่อนรักกันได้ นอกจากนี้การถือหุ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของทุนจดทะเบียน ได้สิทธิตรวจสอบการดำเนินกิจการของบริษัท A ตามกฎหมาย ลองอ่านประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ว่าด้วยหุ้นส่วนบริษัทมาตรา หนึ่งสองหนึ่งห้า ให้ดีๆ มาตรา หนึ่งสองหนึ่งห้า กล่าวไว้ดังนี้ มาตรา หนึ่งสองหนึ่งห้า เมื่อผู้ถือหุ้นในบริษัทมีจำนวนรวมกันไม่น้อยกว่า หนึ่งในห้า ของจำนวนหุ้นทั้งหมด ทำเรื่องราวร้องขอไซให้รัฐมนตรีเจ้าหน้าที่ตั้งผู้ตรวจอันทรงความสามารถ จะเป็นคนเดียวหรือหลายคนก็ตาม ไปตรวจการงานของบริษัทจำกัดนั้น และทำรายงานยื่นให้ทราบ
ก่อนที่จะตั้งผู้ตรวจเช่นนั้น รัฐมนตรีจะบังคับให้คนทั้งหลายผู้ยื่นเรื่องราววางประกัน เพื่อรับออกเงินค่าใช้สอยในการตรวจนั้นก็ได้
เพื่อนคงไม่รู้ข้อกฎหมายว่า คุณถือหุ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามารถตรวจสอบกิจการบริษัท A ได้ และถ้าใช้สิทธิตรวจสอบขึ้นมาจริงๆ มันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ เรื่องใหญ่ที่เพื่อนกลัวแบบนอนไม่หลับ จนในที่สุดยอมให้คุณเข้าดูเอกสารทางบัญชี หรืออาจจะขอซื้อหุ้นของคุณในราคาที่คุณพอใจก็เป็นได้ เรื่องราวของการจัดการบริษัท ที่กรรมการบริษัทไม่รู้ข้อกฎหมายดำเนินการจัดการงานของบริษัทไปแบบขัดต่อข้อกฎหมาย ทุกการขัดนั้นมีโทษทางแพ่ง และหรือทางอาญาเสมอ หาที่ปรึกษาที่ใช่ แล้วคุณจะชนะ